สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยเลย วันนี้นะคะเตยจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาแกะกล่อง unbox นะคะ กับตัวนี้เลย OPPO Find N2 Flip นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทาง OPPO เนี่ยเขาร่วมงานกันกับ Hasselblad ด้วยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะไปแกะกล่องดูของข้างในกันนะคะ หรือว่าดูตัวเครื่องข้างในกันเนี่ยเดี๋ยวเตยขอชวนเพื่อนๆมาดูก่อนนะว่าตัวเครื่องที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นสีอะไร แล้วเขามาในขนาดความจุเท่าไหร่กันค่ะ ตัวของ OPPO Find N2 Flip ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เป็นสีดำ Astro นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะเขามาพร้อมกับความจุนะคะ อยู่ที่ RAM 8 GB ROM 256 GB นั่นเอง ทีนี้นะคะเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างแล้วหน้าตาของเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ แล้วเมื่อเราเปิดกล่องออกมานะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ เป็นตัวเครื่องของเราเนี่ยตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันค่ะ เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่าว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมากันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือในส่วนของสายชาร์จนะคะ ที่เป็น USB to Type C นะคะมาให้ 1 เส้นเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังแถมนะคะเป็นตัวของอะแดปเตอร์นะคะ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถรองรับการชาร์จไวนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ 44 วัตต์เลย ซึ่งเป็นแบบ SuperVOOC ด้วยนะสำหรับถ้าหากว่าเทียบกับมือของเตยนะเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของน้ำหนักนะคะ เตยบอกได้เลยว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่มีน้ำหนักที่เบามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการพกพาไปใช้ข้างนอกเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของกล่องเล็กๆ ตรงนี้กันบ้างว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ในส่วนนี้นะคะเมื่อเราเปิดออกมา เราก็จะเจอกับตัวของเคสนะคะ ซึ่งเป็นเคสซิลิโคนแบบแข็งนะคะเพื่อนๆ แต่ว่านะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งมาเป็น 2 ส่วนนะสำหรับในเรื่องของความแข็งแรงทนทานเนี่ยเตยมองว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ และนอกจากนี้นะเขาก็ยังมีกล่องมาให้อีกหนึ่งกล่องข้างในด้วยกัน ภายในกล่องนะคะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มาให้นะคะ อีก 3-4 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือตัวของ Safety แล้วก็ Quick Guide นะคะ รวมถึงนะคะในส่วนของ Premium Service นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้นะคะ ว่าจะ Find More Benefit ยังไงก็อย่าลืมไปสแกนดูกันนะ และนอกจากนี้นะคะที่เตยชอบมากนะคะ ก็คือในส่วนของเข็มจิ้มซิมของเขานั่นเอง เพราะว่าทำออกมานะคะ เป็นดีไซน์ที่มีความน่ารักมากๆเลยค่ะ หลังจากเรื่องของภายในกล่องผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าสีที่เราได้มาวันนี้นะคะ ก็คือสีดำ Astro นะคะ หรือว่า Astro Black นั่นเองนะ หลายๆคนนะคะ อาจจะสังเกตได้เลยว่า Astro เนี่ยมันคือคำว่าดวงดาวใช่ไหมเขาก็มีการดีไซน์นะคะ ให้เหมือนกับดวงดาวนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าดวงดาวเนี่ยก็จะมีผิวสัมผัสที่ไม่ได้เรียบเนียนมากนัก หรือว่าไม่ได้มีความเงามากนักนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพื้นผิวของเขาเนี่ยจะมีความขรุขระเล็กน้อยนะ แต่ว่าจะให้feeling ในการจับนะคะ หรือว่าสัมผัสเนี่ยคล้ายๆกับการถูนะคะ บนกำมะหยี่ หรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนตัวของกระดาษทรายที่มีเบอร์ที่ละเอียดมากๆเลยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเขาทำพื้นผิวของเขาเนี่ยให้เป็นแบบด้านนะคะทำให้ในเรื่องของการจับถือนะมีความถนัดมือมากยิ่งขึ้น รอยนิ้วมือติดยากยิ่งขึ้นนะคะ และแน่นอนนะคะ ด้วยความที่เป็นสีดำนะคะ ในเรื่องของความสุขุมนะคะ แล้วก็จะได้ในเรื่องของความ smart เพิ่มขึ้นอีกด้วย ตอนแรกนะเตยต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าเตยเนี่ยอยากได้สีม่วงนะคะมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูมากๆ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลย แต่ว่านะคะพอได้สีดำมาต้องบอกเลยว่าโดนใจไม่แพ้กัน เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าพอได้เป็นสีดำนะคะ เวลาที่เราใช้งานแบบกลางแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของความ smart นะคะ ดูแล้วเหมือนเป็นทางการมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ลองพับหน้าจอลงมานะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะมีความเล็กปุ๊กปิ๊กอยู่นะคะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของความน่ารักอยู่ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมตัวของ wallpaper ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์ออกมานะคะ ให้มีสีสันที่สดใส ตัดกับตัวสีดำนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของความน่ารักในแบบพอดีพอดีเลยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราพับมาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเตยอยากชวนเพื่อนๆมาดูตรงที่บานพับของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการสลักนะคะ ที่เป็นตัวสัญลักษณ์นะคะ โลโก้ของ Oppo ลงไปนะคะ แล้วนอกจากนี้ถ้าหากว่าเราลองเล่นกับแสงดีๆนะคะเพื่อนๆ จะเห็นเป็นตัวเกลียวนะคะ ซึ่งตัวเกลียวนี้ออกแบบมานะคะ ให้คล้ายกับตัวของเกลียวโครโมโซมนะคะ ใน DNA ของคนเราด้วยนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะพลิกมาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการเล่นนะคะกับตัวดีไซน์นะคะของตัวอักษรด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวอักษรตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่พิมพ์อักษรว่า Oppo นะคะ รวมถึง Hasselblad นะคะ เหมือนกับตัวหน้ากล่องที่เราเปิดกล่องกันไปก่อนหน้านี้เลย ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นด้านของเครื่องมุมไหนก็ตามแต่นะคะ ตัวรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการปิดฝาพับนะคะ ที่ปิดได้อย่างแนบสนิทเลย เหมือนกับตลับแป้งจริง ๆ เลยค่ะ ถามว่าถ้าหากว่าเทียบกับตัวของแบรนด์ใหญ่ในตลาดตอนนี้นะคะ แบรนด์ใหญ่ในตลาดตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ปิดได้แนบสนิทแบบนี้นะ ถามว่าทำไมถึงปิดได้แนบสนิทแบบนี้ เพราะว่าในส่วนของตัวบานพับตรงนี้ของเขาเนี่ยเขาใช้บานพับนะคะ ที่เป็นแบบรูปทรงหยดน้ำนั่นเองทำให้ช่วยในเรื่องของการปิดนะคะ ให้ได้แนบสนิทมากยิ่งขึ้น แล้วนอกจากนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของความแข็งแรงทนทานทำให้เราเนี่ยสามารถปิดบานพับนะคะ ได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยนะคะในเรื่องของการหักงอของตัวเครื่อง หรือว่าในเรื่องของจอนะคะ ที่จะเกิดความเสื่อมสภาพได้ไวเนี่ยมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาเคลมไว้เลยว่ารุ่นนี้ของเขาเนี่ยสามารถเปิดปิดบานพับนะคะ ได้มากกว่าถึง 400,000 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของหน้าจอเล็กกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นหน้าจอเล็กแบบนี้นะคะ แต่ก็ให้ความกว้างนะคะ มาสูงถึง 3.26 นิ้วเลยทีเดียว ส่วนฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ใช้งานฟีเจอร์นะคะ ได้เยอะเหมือนกับรุ่นที่อยู่ในตลาดนะคะ แต่ว่าฟีเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานกับหน้าจอเล็กแล้วนะ โดยที่ฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานหน้าจอเล็กได้นะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ รวมถึงการถ่ายวิดีโอ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของการเช็คสภาพอากาศนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นการจับเวลานะคะ เครื่องบันทึกเสียงนะคะ หรือว่าการเชื่อมต่อกับหูฟังเนี่ยก็สามารถจัดการได้ที่หน้าจอเล็กนี้เลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะใช้งาน Quick Menu นะคะ ที่เหมือนกับตัวของการเปิดหน้าจอใหญ่เนี่ยมากดใช้งานนะคะ ผ่านหน้าจอเล็กได้อีกด้วยเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งสิ่งนะที่เตยอยากจะ present เพื่อนๆมากๆเลยเพราะเตยชอบฟีเจอร์นี้มากๆเลยก็คือฟีเจอร์การเลี้ยงสัตว์นะคะ บนหน้าจอเล็กนั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเราสามารถให้อาหารหรือว่าเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เมื่อเรามองแล้วก็ถือว่าคลายเครียดได้เยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้นะคะสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถเลี้ยงได้เนี่ยมีอยู่ 5 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปตั้งค่าสัตว์เลี้ยงที่เราชอบเนี่ยมาไว้บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ แล้วนอกจากนี้นะคะเมื่อเราทำ activity ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฟังเพลง สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะฟังเพลงไปพร้อมกับเราด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีชนิดใดบ้างนะคะ แล้วก็สามารถเล่นฟีเจอร์อะไรกับน้องสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้บ้าง ก็อย่าลืมไปดูรีวิวตัวเต็มกันนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าจอด้านในกันบ้างดีกว่า ในส่วนของหน้าจอด้านในนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า ในขนาดของมือเตยนะคะ ก็ยังสามารถจับได้อย่างถนัดมืออยู่นะคะ ดูไม่ได้ใหญ่กว่ามือเตยมากนักนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะคะ เขามาในขนาดหน้าจอที่กว้างถึง 6.8 นิ้วเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยมีสีดำที่ดำสนิทมากๆ แล้วก็สีสันนะคะ ในการแสดงผลของสีเนี่ยก็มีความสดใสมากๆอีกด้วยค่ะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าหน้าจอของเขานะคะ ได้เป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ ที่ให้ในส่วนของความละเอียดนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Full HD Plus เลยค่ะ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าถึงแม้ว่าเตยจะกางออกมาแล้ว หรือว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาให้เพื่อนๆดูนะคะ รอยพับของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีการแสดงออกมานะคะ หรือว่าให้เราเห็นอย่างรำคาญตาหรือรำคาญสายตาเนี่ยเกิดขึ้นน้อยมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของบานพับแบบหยดน้ำเลยนะ และสำหรับสายถ่ายรูปนะคะ ต้องไม่พลาดเลยเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกันกับกล้องหน้านะคะ ที่มีความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวค่ะ ส่วนกล้องหลังนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานกล้องหลังได้นะคะ โดยที่กล้องหลังเนี่ยเขาจะมีในส่วนของกล้องหลักนะคะ ที่มีความละเอียดสูงนะคะถึง 50 ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับกล้องนะคะ ที่เป็นกล้อง ultra wide เนี่ยความละเอียด 8 ล้านพิกเซลอีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะใช้งานการถ่ายรูปด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถใช้งานหน้าจอหลังเนี่ยในการถ่ายรูปได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าใครนะคะมีคุณแฟนนะคะหรือว่าคุณเพื่อนเนี่ยถ่ายรูปให้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการจัด position รูปนะคะ หมดปัญหากับรุ่นนี้ไปได้เลย เพราะว่าเขาสามารถให้แสดงผลจากหน้าจอนะคะ ว่าเป็นในเรื่องของการวาง position ภาพจากด้านหน้าและด้านหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถให้คุณแฟนหรือคุณเพื่อนนะคะ ถ่ายรูปให้เรานะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถจัดองค์ประกอบของภาพได้เองด้วยนะ หมดปัญหาในเรื่องของการที่ต้องมานั่งทะเลาะกันในเรื่องของการวางภาพเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวคนเดียว แต่ไม่มีขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ แต่อยากได้รูปสวยๆเนี่ยก็หมดปัญหาเลยเหมือนกันเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขาสามารถพับหน้าจอครึ่งนึงแล้วก็วางเอาไว้นะคะ แล้วทีนี้เราก็สามารถกดชัตเตอร์ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ได้ภาพสวยๆแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าความละเอียดของกล้องหน้า 32 ล้านเนี่ยยังไม่พอใจเพื่อนๆนะคะ อยากได้ความละเอียดชัดๆ 50 ล้านเนี่ย เราก็สามารถถ่ายด้วยกล้องหลังด้วยตัวคนเดียวได้เหมือนกันนะ เพียงแค่เราพับหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยกดเข้ามาในส่วนของโหมดการถ่ายภาพในหน้าจอเล็ก เสร็จแล้วเราก็กดการถ่ายภาพนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งจอขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะถ่ายภาพด้วยจอข้างหลังนะคะ พร้อมกับกล้องความละเอียด 50 ล้านได้เลยค่ะ ส่วนในเรื่องของชิปเซตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาได้ชิปเซตนะคะที่เป็น Dimensity 9000 Plus ไปเลยนะคะ ในเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าใช้งานในด้านอื่นๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปดูรีวิวตัวเต็มได้เลยค่ะ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็สามารถรองรับในเรื่องของการชาร์จไวเนี่ยที่เป็นแบบ SuperVOOC ได้อยู่ที่ 44 วัตต์ค่ะสำหรับในเรื่องของการดีไซน์นะคะ รวมถึงในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ของตัวนี้เนี่ยผ่านไปแล้วเตยอยากจะแชร์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าหากว่าเรานะคะใส่เคสใสนะคะที่เขาให้มาเนี่ย feeling ในการจับถือจะเป็นยังไงนะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าในส่วนของเคสของเขาเนี่ยเป็นเคสซิลิโคนแบบแข็งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเงานะคะ ก็จะเป็นแบบที่มีความเรียบแล้วก็มีความเงาทำให้ในเรื่องของ feeling การจับถือเมื่อใส่เคสแล้วเนี่ยจะแตกต่างจากการที่เราไม่ใส่เคสมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของความแข็งแรงทนทานและการป้องกันตัวเครื่องนะเตยมองว่าการใส่เคสเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันตัวเครื่องได้ดีมากกว่าการไม่ใส่นะนอกจากนี้ค่ะเมื่อเรานะคะทำการพับตัวเครื่องเนี่ยถามว่าในเรื่องของความหนานะคะที่เพิ่มมาจากตัวเคสเนี่ยเพิ่มขึ้นมากไหมสำหรับตัวเตยเนี่ยมองว่าไม่ได้มีความเพิ่มขึ้นมากนักนะคะ ในเรื่องของการจับถือเนี่ยก็ถือว่ายังทำออกมาได้ดีอยู่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับตัวของ OPPO Find N2 Flip ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกับตัวนี้ยังไงกันบ้างคะแต่ถ้าหากเพื่อนๆนะคะอยากรู้จักตัวของ OPPO Find N2 Flip ตัวนี้นะคะ ให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็อย่าลืมฝากนะคะ ติดตามชมนะคะ รีวิวตัวเต็มของเจ้ารุ่นนี้ ผ่านช่อง SPECPHONE ของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเตยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ